เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปพบกับสระอัวค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านฝึกเขียนคำสระอัวนะคะ เด็กๆมาดูตัวชี้วัดของบทเรียนนี้ก่อนค่ะ ตัวชี้วัดของบทเรียนนี้มีดังนี้ค่ะ อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟังและดูทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ เมื่อเรารู้ตัวชี้วัดแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเพลงสระอัวกันค่ะ
บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศ ควรช่วยกวน ชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศ ควรช่วยกวน ชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงสระอัวทำให้เด็กๆได้รู้จักสระอัวมากขึ้นไหมคะ เรามาสรุปกันว่าสระอัวเป็นอย่างไรค่ะ สระอัวมีเสียงยาวนะคะเขียนไม้หันอากาศไว้บนพยัญชนะต้นและตัววอไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นเขียนแบบนี้ค่ะอันนี้ไม้หันอากาศอันนี้ตัววอแหวนนะคะ ออกเสียงว่าอัวค่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะอัว ทบทวนอีกครั้งนะคะสระอัวมีเสียงยาวเขียนไม้หันอากาศอันนี้นะคะเรียกว่าไม้หันอากาศค่ะเขียนไม้หันอากาศไว้บนพยัญชนะต้นและตัววอข้างหลังพยัญชนะต้นเขียนแบบนี้ค่ะไม้หันอากาศตัววอออกเสียงว่าอัว เด็กๆพร้อมที่จะไปรู้จักคำสระอัวหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูคำแรกกันนะคะเด็กๆเห็นอะไรคะเห็นตัวการ์ตูนทั้งหมด เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สามอะไรคะ ใช่ค่ะสามตัว ตัวเป็นคำลักษณะนามของสัตว์หรือสิ่งของนะคะเด็กๆดูตัวสีดำนะคะตัวสีดำตัวต่อเต่าคือตัวพยัญชนะต้นส่วนสีแดงไม้หันอากาศกับวอแหวนที่คุณครูบอกไปมันคือสระอัวใช่ไหมคะเวลาเราสะกดคำก็คือตออัวตัว เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ ตออัวตัว เยี่ยมมากค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันนะคะ เด็กๆลองทายสิคะคำนี้คืออะไร ที่บ้านหรือแถวๆบ้านเรามีไหมคะ คือดอกไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าบัวค่ะ มาดูค่ะพยัญชนะต้นของคำว่าบัวคือตัวบอใบไม้ผสมกับสระอัวอ่านรวมกันว่าบออัวบัว เยี่ยมมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปนะคะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะดูสิคะนิ้วชี้ของผู้หญิงคนนี้ชี้ไปที่อะไรแต่เอ๊ะเด็กๆต้องดูนะคะว่าอวัยวะที่ชี้ไป ต้องเป็นสระอัวมันคืออะไรคะ เยี่ยมมากค่ะหัวค่ะเด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะหออัวหัว เยี่ยมค่ะอีกครั้งค่ะหออัวหัว เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะตัวอะไรคะแถวบ้านนักเรียนหรือที่บ้านมีไหมคะ ลองสะกดพร้อมกันค่ะ วอตัววอนะคะตัววอเป็นตัวพยัญชนะต้น วออัววัว อีกครั้งค่ะ วออัว วัว ไปค่ะไปดูคำต่อไปกันนะคะ เด็กๆดูตรงสีขาวๆตรงนี้นะคะเรียกว่าอะไรคะมาค่ะ รั้วค่ะรั้วนะคะเด็กๆสังเกตนะคะตอนนี้คำของคุณครูที่นำมาให้เด็กๆอ่านมีสามสีแล้วนะคะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะสะกดตามคุณครูค่ะรออัวรัวรัวไม่โท รั้ว อีกครั้งนะคะ รออัวรัวรัวไม่โท รั้ว เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆสะกดคำได้เก่งมากเลยเดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปค่ะ เด็กๆดูนะคะลูกศรชี้ไปที่ก้านสีน้ำตาลของทุเรียนเห็นไหมคะแล้วก็มีสวิตช์ไฟสีขาวๆอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ ขั้วค่ะขั้วคือรอยต่อหรือว่าสิ่งที่เอามาต่อจากสิ่งใดไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเด็กๆสะกดพร้อมคุณครูเลยค่ะขออัว ขัว ขัวไม่โท ขั้ว อีกครั้งนะคะขออัว ขัว ขัวไม่โท ขั้ว เยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือให้กับตัวเองดังๆเลยนะคะ ไปดูคำต่อไปกันค่ะ มาแล้วค่ะเด็กๆเคยรับประทานหรือว่าเคยกินไหมคะอาหารดีมีประโยชน์นะคะอุดมไปด้วย อาหารสารอาหารมากมายมันคืออะไรคะเด็กๆถั่วค่ะ ถอ ตัวนี้นะคะถอเราออกเสียงว่าถอนะคะเพราะมันคือตัวถอถุงเราต้องออกเสียงให้ถูกแล้วเราก็จะอ่านคำได้ถูกนะคะ ถออัวถั่วถั่วไม้เอกถั่ว อีกครั้งนะคะ ถออัวถั่วถั่วไม้เอกถั่วค่ะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆลองสะกดเสียงตามคุณครูนะคะหรือว่าถ้าเด็กๆคนไหนสะกดได้สะกดไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ เอคำนี้ดูหน้าตาคนนี้ดูตกใจตื่นแล้วรู้สึกว่าเด็กคนนี้เขากำลังอะไรอยู่คะ เยี่ยมค่ะเด็กคนนี้เขากำลังรู้สึกกลัวค่ะกลัวเด็กๆสังเกตคำของคุณครูไหมคะตอนนี้พยัญชนะต้นมีสองตัวคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ เวลาออกเสียงนะคะกรออัวกลัวอีกครั้งค่ะกรออัวกลัว กลัวคืออาการหวาดกลัวแล้วก็ไม่ต้องการเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ฉันกลัวผีอ่าอันนี้คือตัวอย่างประโยคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันค่ะ มาแล้วค่ะเด็กๆที่สำหรับทำอาหารของบ้านเราเรียกว่าอะไรคะ ครัวค่ะครัวมีพยัญชนะต้นสองตัวคือคำควบกล้ำนะคะเวลาสะกดก็คือคอรออัวครัว อีกครั้งนะคะ คอรออัวครัว เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะขอชื่นชมเลยนะคะในความตั้งใจในการฝึกอ่านฝึกเขียนค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สระต่อไป คุณครูขอทบทวนในเรื่องของสระอัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูได้บอกกับเด็กๆไปในตอนต้นแล้วว่าสระอัวมีเสียงยาว เขียนไม้หันอากาศไว้บนพยัญชนะต้น และตัววอไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ ออกเสียงว่าอัว สระอัวเป็นสระพิเศษค่ะ สระอัวนะคะ เป็นสระลดรูปค่ะ จะลดไม้หันอากาศเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ลดไม้หันอากาศในเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เช่น คำนี้นะคะ รวยค่ะ อ่านว่า รอ อัว ยอ รวย อีกครั้งนะคะ รวย อ่านว่า รอ อัว ยอ รวย เดี๋ยวคุณครูมีคำสระอัวที่มีตัวสะกดมาให้เด็กๆฝึกอ่านกันนะคะ ไปค่ะ มาที่คำนี้นะคะ เด็กๆเห็นนางงามคนนี้ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้มีลักษณะอย่างไรคะ ถ้าเราอยากเป็นนางงาม เราต้องหน้าตายังไงคะ สวยค่ะ เด็กๆสังเกตคำของคุณครูนะคะ มีสีดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน สีดำเป็นพยัญชนะต้น สีแดงเป็นสระสระค่ะ แล้วตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เรามาดูการแจกรูปสะกดคำกันค่ะ คำว่าสวย เวลาเราแจกรูปสะกดคำก็คือ สอ อัว ยอ สวย เด็กๆสังเกตสระอัวตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ สระอัว กับตัวนี้ เวลามีตัวยอยักษ์มาเป็นตัวสะกด ไม้หันอากาศตัวนี้จะลดรูปหายออกไปนะคะ เด็กๆจำให้แม่นเลยนะคะ จะได้อ่านคำอื่นๆได้ค่ะ ไปดูคำต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ อันนี้ลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ หรือภาษาบ้านเรา ภาษาปากเราเรียกว่า หวยค่ะ หวย เวลาสะกดคำก็คือ หอ อัว ยอ หวย สังเกตที่สระอัวเหมือนเดิมนะคะ สระอัว เวลามีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปออกไป ไม่ต้องเขียนนะคะ เราออกเสียงว่าอัวได้เลยค่ะ หอ อัว ยอ หวย เยี่ยมมากค่ะ ไปดูคำต่อไปนะคะ นี่มาแล้ว ผู้ชายคนนี้มีเงินเยอะแยะมากมาย แสดงว่าผู้ชายคนนี้ทำไมคะ เยี่ยมมากค่ะ ผู้ชายคนนี้รวยค่ะ สะกดก็คือ รอ อัว ยอ รวย เยี่ยมมากค่ะ อีกครั้งนะคะ รอ อัว ยอ รวย เด็กๆยังคงต้องสังเกตที่สระอัว หรือตัววอแหวนอีกแบบนี้นะคะ เด็กๆคะ เวลาที่เด็กๆไปเขียนเอง จะไม่มีตัวสีแดง สีดำ และก็สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เด็กๆต้องจำให้แม่นเลยนะคะว่าสระอัว เวลามีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไปค่ะ ไปดูคำต่อไปกันนะคะ คำนี้ค่ะเด็กๆ สามคนนี้เขาช่วยทำอะไรในกระทะอันนี้คะ เขาเรียกว่ากวนค่ะ กวนขนม กวนอาหาร นะคะ ก อัว น กวน อีกครั้งนะคะ ก อัว น กวน เยี่ยมมากเลยค่ะ ไปดูคำต่อไปค่ะ มาแล้วค่ะ เขาทำอะไรกันอยู่คะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เขากำลังนวดกันอยู่ค่ะ สะกดค่ะ น อัว ดอ นวด อีกครั้งนะคะ น อัว ดอ นวด สังเกตที่สระอัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วเด็กๆจำให้แม่นค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ แหวนใส่ลงไปที่นิ้วเรียกว่า สวมค่ะ เราอาจจะสวมแหวน สวมหมวก สวมเสื้อได้หมดเลยนะคะ เวลาสะกดก็คือ สอ อัว มอ สวม อีกครั้งนะคะ สอ อัว มอ สวม เด็กๆจำสระอัว เวลามีตัวสะกดให้แม่นเลยนะคะ ไปดูคำต่อไปกันค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ อาจจะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะ เขาเรียกว่า ลวดค่ะ เวลาสะกดนะคะ ลอ อัว ดอ รวดค่ะ อีกครั้งค่ะ ลอ อัว ดอ ลวด เดี๋ยวไปดูที่คำต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในรูปภาพนี้คะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ มันคือขวดนั่นเองค่ะ สะกดนะคะ ขอ อัว ดอ ขวด เยี่ยมมากค่ะ ขอ อัว ดอ ขวด ไปดูที่คำต่อไปค่ะ มีอะไรอยู่คะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวเรียกว่า ห่วง ห่วง มาสะกดนะคะ ถ้ามีวรรณยุกต์เราสะกดยังไง มาดูค่ะ หอ อัว งอ หวง ไม้เอก ห่วงค่ะ อีกครั้งนะคะ หอ อัว งอ หวง ห่วงไม้เอก ห่วง เราไปดูที่ต่อไปค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ ภาชนะที่ใช้ใส่อาหาร เราเรียกว่าอะไรคะ ถ้วยค่ะ ถ้วย มาสะกดคำว่าถ้วยกันนะคะ ถอ อัว ยอ ถวย ถวยไม้โท ถ้วย เด็กๆลองสะกดตามคุณครูนะคะ ถอ อัว ยอ ถวย ถวยไม้โท ถ้วย เด็กๆพยายามออกเสียงให้ชัดๆนะคะ เราจะได้อ่านได้ถูกต้องค่ะ ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับในสไลด์นี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างประโยคที่เป็นสระอัวมาให้เด็กๆฝึกอ่านตามกันนะคะ มาดูกันค่ะ คุณครูมีคำว่าอะไร วอ อัว วัว มีวัว ตาสีมีวัวยี่สิบตัว ตอ อัว ตัว ตัวดี วัวตัวดีทำแกโมโห ตาสีจะตีวัวเกเร เดี๋ยวเรามาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ วอ อัว วัว มีวัว ตาสีมีวัวยี่สิบตัว ตอ อัว ตัว ตัวดี วัวตัวดีทำแกโมโห ตาสีจะตีวัวเกเร อันนี้คือตัวอย่างประโยคนะคะ ถ้าเด็กๆอยากฝึกอ่านก็สามารถดูคลิปนี้ซ้ำได้นะคะ เราไปดูสไลด์ต่อไปกันค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของสระอัวนะคะ หอ อัว หัว เกาหัว ตาสีเกาหัว วัวตัวดีทำโซเซไปมา บออัวบัว นาบัว ตาสีมัวดูวัวเกเร ตาสีมัวไปดูวัวเกเร วัวแกเฮโรไปนาบัว เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ ดูลูกศรสีแดงๆของคุณครูนะคะ หอ อัว หัว เกาหัว ตาสีเกาหัว วัวตัวดีทำโซเซไปมา บออัวบัว นาบัว ตาสีมัวดูวัวเกเร ตาสีมัวไปดูวัวเกเร วัวแกเฮโลไปนาบัว ตอนนี้นะคะ เราฝึกอ่านคำสระอัวได้หลายคำ และอ่านคำเป็นประโยคได้